ค่ะวันนี้ทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะโดยทางกองปราบปรามค่ะแล้วก็พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะมีการแถลงข่าวนะคะในเรื่องของการไปกวาดล้างนะคะแล้วก็ระดมจับกุมนะคะในส่วนของมือปืนที่ชื่อว่าเป็นมือปืนลายครามเลยทีเดียวก่อเหตุในพื้นที่ของภาคใต้มาหลายคดีด้วยกันนะคะรวมถึงมีการจับกุมผู้ต้องหาไปก่อนหน้านี้แล้วด้วยค่ะ
จากการสืบสวนเนี่ยเราก็ไล่ไปถึงมูลเหตุจูงใจนะครับพยานหลักฐานต่างๆในบริเวณใกล้เคียงที่เกิดเหตุนะครับ เราก็สืบสวนจนกระทั่ง พบเครือข่ายนะครับ ทั้งหมดนะครับทั้งในกลุ่มของคนยิงคนจ้างวานนะครับ แล้วก็ออกหมายจับกลุ่มคนร้ายครับจนกระทั่งตรวจค้นทำการจับกุมนะครับสำหรับรายละเอียดในคดีขออนุญาตให้ทางกองกำกับการ 6 กองบังคับการปราบปรามเป็นผู้รายงานครับ
น้อย3คนครับใช้อาวุธปืนสงครามอย่างน้อย3กระบอกระดมยิงนายวิโรจน์ครับทางกองกำกับการ6ก็ได้ลงไปทำการสืบสวนครับพบว่ากลุ่มคนร้ายในคดีนี้เนี่ยเป็นซุ้มมือปืนที่มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่จังหวัดพัทลุงครับ ก็ได้มีการจ้างวานกันแล้วก็กลุ่มมือปืนกลุ่มนี้เนี่ยก็ออกเดินทางจากพัทลุงนะครับเข้ามาก่อเหตุในพื้นที่อำเภอมะนังครับหลังจากก่อเหตุก็ได้หลบหนีไปโดยมี ผู้มีอิทธิพลในพื้นที่เนี่ยให้การสนับสนุนการกระทำความผิดครับ ทางกองกำกับการ 6 ก็ได้ขออนุมัติศาลครับออกหมายจับผู้ต้องหาเบื้องต้นนะครับทั้งหมด4รายครับ ประกอบไปด้วยผู้ใช้จ้างวานครับคือนายสมเกียรติครับ กลุ่มมือปืน2รายครับนายพระสิทธิ์และนายรีดครับและก็มีผู้สนับสนุนการกระทำความผิดอีก1รายคือนายทวีครับ
นายจับและนายรีบนะครับผู้ต้องหาซึ่ง เป็นมือปืนสำคัญที่ทางกองปราบเรานะครับโดยสอบสวนกลางเนี่ยติดตามมานานนะครับ แล้วก็ติดตามมาเรื่อยจนทราบว่าก็ไปก่อเหตุมาหลายที่นะครับ ลักษณะการเชื่อมโยงของมือปืน2กลุ่มนี้นะครับเราจะเห็นว่ามีการใช้อาวุธสงครามชนิดเดียวกันนะครับก็คืออาวุธปืน M16 และ R9 นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับจะเห็นด้วยว่าระยะเวลาในการก่อเหตุนะครับอย่าง EP แรกเนี่ยก่อเหตุ ในเดือนกุมภาพันธ์ใช่ไหมครับ EP ที่2นะครับมีการก่อเหตุในเดือนธันวาคมปี66ใช่ไหมครับ ระยะเวลาน้อยมากนะครับ เวลาสั้นก็ไปก่อเหตุซ้ำเรื่อยๆอย่างล่าสุดเนี่ยหลังจากก่อเหตุยิงที่พื้นที่อำเภอมะนังจังหวัดสตูลเมื่อวันที่ 13เนี่ยวันที่ 25 เดือนเดียวกันเนี่ยไปก่อเหตุยิงเจ้าของสวนทุเรียนที่ชุมพร นะครับจะเห็นว่าเขาลักษณะการก่อเหตุนี้ก็ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย
ทางสอบสวนกลางนะครับ โดยเฉพาะ ของพื้นที่กอง 6 เนี่ยจะมีพวกซุ้มพวกนี้เยอะนะครับ ตลอด 4-5 ปีที่ผ่านมาผมว่าเราทลายไปแล้วหลายแก๊งนะครับเราก็ จะทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับก็ต้องเรียนว่าที่ผ่านมาเขาอยู่กันมาอย่างนี้มานานตำรวจในพื้นที่อาจจะศักยภาพเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ถึงเท่าที่ควรเพราะว่าเขาอยู่ในพื้นที่นะครับแล้วพวกนี้ก็จะเป็นระดับนักการเมืองท้องถิ่นบ้างอะไรบ้างนะครับที่เราเข้าไปนะครับหลายๆพื้นที่เขาก็ดีใจว่าส่วนกลางมาช่วยนะครับบางทีเขาก็ มันศักยภาพมันที่ไปรบกับคนพวกนี้มันอาจจะยังไม่ถึงเท่าไหร่อันนี้เราก็พยายามที่จะ เข้าไปช่วยแล้วก็อาจจะรวมถึงการประสานงานกับทางตำรวจพื้นที่นะครับในการเข้าไปกวาดล้างผมเชื่อว่าถ้าเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเขาก็จะเห็นว่าทางตำรวจเนี่ยเอาจริงนะครับแล้วก็ทั้งใช้วิชาการสืบสวนทั้งใช้ความตรงไปตรงมาไม่เกรงกลัวต่อผู้มีอิทธิพลเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะค่อยๆน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับเป้าหมายสูงสุดของเราก็คือไม่อยากให้มันเหลืออยู่อย่างพื้นที่ภาคใต้เนี่ยผมก็นอกจากกองปราบแล้วก็มีทางหลวงเนี่ยผมก็ให้ตั้งจุดสกัดตำรวจทางหลวงของตำรวจทางหลวงเนี่ยก็ได้เจอปืนพกปืนกันหลายกระบอกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือผู้มีอิทธิพล มาเฟียต่างๆครับ วันที่ไปจับแรกๆเนี่ยก็มีแรงปะทะมาตลอดเหมือนกันก็จะมีโทรศัพท์บ้างอะไรบ้างนะครับว่า ไม่รู้ว่าคนใต้เขาก็พกกันอย่างนี้เป็นปกติ อันนี้เราก็ผมก็โดนมาแต่ตัวเองอะไรเงี้ยซึ่งผมบอกว่าอ๋อก็ ในอดีตก็คือในอดีตแล้วกันเอาในปัจจุบันอนาคตเนี่ยเราควรจะอยู่ภายใต้กฎหมายนะครับคือคนใดๆ ก็เรียนว่าทางตำรวจสอบสวนกลางตำรวจกองปราบและหน่วยอื่นในสอบสวนกลางเนี่ยพร้อมที่จะดำเนินคดีเต็มที่ครับค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าเกิดมีการยิงเกิดขึ้น ผมว่าสัก 90% เราน่าจะสืบสวนจับกุมผู้ต้องหาได้สำเร็จนะครับ